ก่อนหน้านั้นส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาที่ผ่านมาก็มีการ ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมตามหมายจับที่เราได้มาหมายจับเพิ่มเติมในในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง นะครับที่ผ่านมานะครับได้มีการดำเนินการ จนมีความคืบหน้านะครับทั้งหมดในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเราได้จับกุมเครือข่ายได้ผู้ต้องหา ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด รายจาก หกสิบสี่ หมายจับในข้อหาฐานความผิด ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันแล้วก็ เป็นอั้งยี่นะครับแล้วก็สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะครับปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายกว่า แปดสิบหก สถานที่ ทั้งสี่ห้วงเวลานะครับตรวจยึดอายัดทรัพย์สินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท เงินสด สามสิบสาม ล้านบาทที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ เป็นมูลค่าประมาณ หกพัน ล้านบาท บัญชีธนาคาร สองร้อย กว่าบัญชีนะครับ รถยนต์หรู สิบห้า สิบห้า คันนะครับแล้วก็สกุลเงินดิจิตอลอีกประมาณ ร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนขณะนี้พบว่า ถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ มีการจัดตั้งบริษัททั้งหมด หกสิบเอ็ด บริษัทและมีอีกเจ็ดบริษัทที่อาจจะเข้าข่ายประกอบธุรกิจการพนันดังกล่าวนะครับ ภาพรวมก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับวันนี้ก็เลย จัดให้มีการแถลงข่าวเพื่อให้ได้นำเรียนสื่อมวลชนทราบว่าเราได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จริงจังมาโดยตลอดนะครับก็คงเป็นเรื่องที่จะ ชี้แจงให้สื่อมวลชนให้แล้วก็ขอเชิญทาง ฝ่ายของบชก.ได้ชี้แจงต่อไปครับ
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญพันตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุลนะครับผู้กำกับสามกองปราบนะครับเป็นผู้แถลงผลการปฏิบัติครับเชิญครับ
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ได้ให้ฝ่ายสืบสวนนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการ ในการทำลายเครือข่ายของสารวัตรสัว สามเดือนที่ผ่านมาผมต้องบอกอย่างนี้ว่า เป็นปฏิบัติการซึ่งเราเร่งดำเนินการ มาโดยตลอดไม่ได้เว้นเลย ผมพบว่าทีมงานสืบสวนพบว่าเครือข่ายสารวัตรสัวเป็น เครือข่ายพนันออนไลน์ รายใหญ่ในประเทศ ซึ่งเราสามารถตรวจยึดทรัพย์สินได้ถึง ตรวจยึดทรัพย์สินและตรวจยึดทรัพย์สินมาตรวจสอบมากถึง เจ็ดพัน ล้าน เป็นเครือข่ายที่เราเคยทำ ครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่ที่สุดที่เราได้ทำในแปดคดีที่เราได้ทำการสืบสวนออกหมายจับ ทั้งหมดเนี่ยเราออกหมายจับถึงหนึ่งร้อยสิบหกหมาย ผู้เกี่ยวข้องหนึ่งร้อยสี่คน หลายคนเนี่ยตัวการสำคัญหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว สารวัตรสัวหลบหนีไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับล่าสุดอยู่ที่ฮ่องกงตอนนี้ปลายทางเราอยู่ระหว่างทำการสืบสวนอยู่ องค์กรนี้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ยังไง องค์กรนี้เนี่ย เราพบว่าจะตั้งบริษัทมาถึงหกสิบเอ็ดบริษัทตั้งแต่อดีต ปัจจุบันสารวัตรสัว ถือหุ้นสิบเจ็ดบริษัทแต่ใช้บริษัทเป็นต่อโฮลดิ้งไปถือไปถือหุ้นอีกสิบเอ็ดบริษัท ซึ่งบริษัทเหล่านี้เราพบว่ามีอยู่เจ็ดบริษัท มีกรรมการจัดการผู้มีอำนาจเนี่ยเกี่ยวข้องกับการพนัน เราจึงได้ขออนุมัติออกหมายจับกรรมการ ผู้มีอำนาจเนี่ยถึงสิบเอ็ดคนในเจ็ดบริษัทนี้ และกลุ่มตัวการเครือข่ายสารวัตรสัวตัวหลักๆนะครับได้มีการแบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่หัวหน้าเครือข่าย ตั้งแต่ระดับกรรมการ ของบริษัทเนี่ยเป็นหัวหน้าสั่งการบริหารเกี่ยวกับเว็บพนัน ตั้งแต่ทีมบริหารการเงินเป็นกลุ่มเลขาและบุคคลใกล้ชิดกลุ่มหาบัญชีม้า และกลุ่มพนักงานที่เกี่ยวข้องที่เราได้ออกหมายจับเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างมีหน้าที่ในการประกอบเว็บพนันทำกราฟิกให้บริการลูกค้าทำการตลาดนะครับติดต่อกับคนที่ต้องการมาซื้อแฟรนไชส์กับพนันสารวัตรสัวซึ่งเกมพนันของสารวัตรสัวที่เราตรวจสอบพบทางการสืบสวนเนี่ยมีมากถึง สองพัน เกมบางเกมเนี่ยซื้อมาจากต่างประเทศบางเกมเนี่ยสามารถผลิตได้เองเป็นตัวละครที่ชาวบ้านพี่น้องประชาชนรู้จักอย่างเช่นโดเรมอนเกมตลาดน้ำเกมเซเว่นสามารถมาทำเป็นเกมสล็อตได้หมด ที่ผ่านมานะครับเราทำการสืบสวน และทำการตรวจค้นหาพยานหลักฐานอย่างหนักมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบจุดทั่วประเทศ และวันนี้เนี่ยเราได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว ห้าสิบเจ็ดคน และอยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ระหว่างไปอยู่ต่างประเทศอีกสิบเก้าคนเพราะฉะนั้นแล้วในเครือข่ายของสารวัตรสัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีตัวหลักนะครับนายธีรพงษ์นายจิ๋วเนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะครับอยู่ระหว่างทำการสอบสวนและตัวการที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างหลบหนีบางส่วนยังอยู่ในประเทศไทย และการตรวจยึดทรัพย์สินเราได้ร่วมกับปปงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสรรพากรกรมพัฒนาธุรกิจในการตรวจสอบบริษัทต่างๆของสารวัตรสัวเราพบว่า บริษัทเนี่ยไม่ได้มีกำไรเท่าไหร่แต่มีทรัพย์สินมากเกือบหมื่นล้านเกือบหมื่นล้าน ทรัพย์สินส่วนใหญ่สารวัตรสัวไม่ได้ถือครองเยอะนะแต่กลุ่มคีย์แมนทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินทั้งหมดนะครับหรือคนใกล้ชิดทรัพย์สินเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่เป็นที่ดินเป็นส่วนใหญ่ อยู่ในสิบจังหวัดในประเทศไทยเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดีเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวนะครับ บางที่กำลังสร้างเพนท์เฮาส์มากกว่า ยี่สิบ ไร่คนที่ไปถือครองทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยเป็นระดับกรรมการเป็นระดับผู้จัดการผู้ก่อตั้งบริษัทกันมาก่อนนะครับจากที่เห็นเนี่ยเนี่ยเป็นเพนท์เฮาส์นะครับที่ภาพฉายเนี่ยเป็นเพนท์เฮาส์ในพื้นที่รามอินทราอันนี้อันนี้เป็นพื้นที่แม่ฮ่องสอนนะครับพื้นที่แม่ฮ่องสอน ทั้งหมดที่เราตรวจยึดทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ นะครับเราคิดคำนวณจากกรมที่ดินเนี่ยประมาณมากกว่า หกพัน ล้านบาทนะครับอันนี้ที่ภูเก็ตนะครับอันนี้สนามกอล์ฟที่กาญจนบุรี สี่ร้อย กว่าไร่นะครับ ข้อมูลสถานนี้อยู่ต่อที่จังหวัดตราดนะครับ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเราได้ประสานงานกับปปง นะครับและ ป่าไม้ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในการตรวจสภาพทรัพย์สินและแจ้งไปที่กรมที่ดินว่าทรัพย์สิน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ไร่เป็นที่ดินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดซึ่งทางปปงส่วนหนึ่งก็จะดำเนินคดีทางแพ่งอันนี้เป็นสวนทุเรียน นะครับสามร้อยไร่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับทั้งหมดสิบจังหวัดในประเทศไทย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ นะครับทั้งนี้ทางเราไม่ได้ตัดประเด็นทางวิทยาการตำรวจแห่งชาติทางวิทยาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็สั่งขยายผลให้ถึงคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะมีบริษัทที่เกี่ยวข้องในเครือเป็นต่ออีก หลายบริษัทนะครับซึ่งอยู่ระหว่างสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานที่ผ่านมาสามเดือนถือว่าเร็วแล้วแต่ที่เราช้าส่วนหนึ่งก็มาจากว่าการที่คนซื้อแฟรนไชส์ของสารวัตรสัวไปเนี่ย จะจ่ายเงินไปถึงเครือข่ายของสารวัตรสัวเนี่ย มีการคัดเอามีการตัดเส้นทางการเงินเพื่อให้ตำรวจยากต่อการติดตามหลายขั้นตอน ผมเป็นเจ้าของซื้อซื้อแฟรนไชส์สารวัตรสัวมานะครับผมต้องจ่ายค่าระบบผมต้องจ่ายค่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ให้สารวัตรสัวผมต้องจ่ายค่าดูแลลูกค้าผมต้องจ่ายค่าอะไรเนี่ยผมต้องจ่ายเป็นเงินสดโอนเงินเข้าไปในบัญชีม้า บัญชีม้าโอนเงินไปบัญชีพักที่หนึ่งก่อนบัญชีพักที่หนึ่งพอมีจำนวนเงินมากมีคัดเอาท์นะครับถอนเงินสดออกมา แล้วโอนเข้าบัญชีพักที่สอง พอบัญชีพักที่สองมีจำนวนเงินมากถอนเงินสดออกมาโอนเข้าบัญชีพักที่สาม บัญชีพักที่สามเนี่ยก็จะโอนต่อไปให้คนในเครือข่ายแล้วก็แปรสภาพทรัพย์สินในการซื้อทรัพย์สินที่ผมได้พูดมาเมื่อเมื่อสักครู่หลายพันไร่และ ไปเพิ่มทุนในบริษัทนะครับ นี่เป็นพฤติการที่เรามีความยากลำบากในการสืบสวน แต่สามเดือนที่ผ่านมานะครับเราได้ทำลายเครือข่าย ทุกหน้าที่ในแผนพฤติกรรมซึ่งเราได้ตรวจสอบแล้วระหว่างนี้ก็ ผมและทีมงานสืบสวนสอบสวนก็ได้รับคำสั่งในการขยายผลผู้ที่อยู่เบื้องหลังต่อไปครับ ครับ
นอกจากการ จับกุมนะครับผู้ร่วมทำผิดนะครับรวมถึงการตรวจสอบยึดทรัพย์สินดังตามที่ทางผู้กำกับสามกองปราบได้ชี้แจงนะครับยังมีการปิดเว็บไซต์นะครับขออนุญาตเพิ่มเติมปิด ทางสอบสวนกลางได้ประสานทางกระทรวง ดี เอส นะครับขอคำสั่งศาลปิดกั้นเว็บไซต์การพนัน สี่ร้อยหกสิบเก้า เว็บไซต์นะครับเป็นสิ่งที่ดำเนินการนะครับ นอกเหนือจากตำรวจเองครับยังมีหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ดำเนินการกับ ตำรวจสอบสวนกลางอย่างเข้มข้นนั่นคือสำนักงานปปงนะครับและในวันนี้เนี่ยก็มีผู้แทนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกมลสิทธิ์วงศ์บุตรน้อยนะครับผู้ช่วยเลขาธิการปปงครับชี้แจงการดำเนินการในส่วนของปปงครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียน ทางตำรวจแห่งชาติ พี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ในส่วนของสำนักงานปปงนะครับเราก็ได้รับรายงานการกระทำความผิดมูลฐาน จาก กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับได้รายงานการกระทำความผิดเครือข่าย ผู้จัดให้เล่นพนัน ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งในกระบวนการการกระทำความผิดมูลฐานในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการถึงขั้นการออกหมายจับนะครับแล้วก็ รายงานไปที่ปปงนะครับซึ่งเราก็มีการบูรณาการนะครับไม่ว่าตรวจสอบ เส้นทางการเงินนะครับของกลุ่มผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลทั้งหลายนะครับซึ่งในเครือข่ายตรงนี้นี่ก็ พบ ทรัพย์สินนะครับซึ่งทางบชก.ก็ได้มีการยึดอายัดไว้ก็ เกือบหมื่นล้านนะครับซึ่งในส่วนของปปงก็ได้ดำเนินการนะครับกับทรัพย์สินของผู้เกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนี้นะครับ ตามพรบ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณนะครับครับในช่วงนี้ไม่ทราบพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีข้อคำถามเรียนเชิญเลยครับ
อยากสอบถามถึงเรื่องการประสานเอ่อกับหน่วยงานต่างประเทศที่จะตามจับสารวัตรสัวกลับมาในประเทศให้ได้อะครับ เราจะมีนโยบายยังไงต่อครับผม
ครับก็ตอนนี้เราเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็พยายาม locate ตัวของผู้ต้องหาไปต่างประเทศนะครับ เราก็มีการทำงานร่วมกับต่างประเทศอยู่หลายประเทศนะครับ แล้วก็ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ เราเรากำลังดูให้ให้ชัวร์ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ ก็ยืนยันว่าจะพยายามเต็มที่ที่จะเอาผู้ต้องหาทั้งหมดกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยครับ
เบื้องต้นรู้ไหมครับว่าอยู่ที่ไหนครับ
ก็พอทราบอยู่ครับ พอทราบแล้วก็ ก็มีอาจจะมีการเคลื่อนที่ของกลุ่มผู้ต้องหาบ้างนะครับ เราก็มอนิเตอร์ตลอดครับ
ดูด้านหลังภาพอะครับ คือมีภาพซื้อเกาะด้วย มีภาพป่าไม้ด้วย เขาได้มาอย่างถูกกฎหมายไหมอย่างภาพซื้อเกาะในทะเลหรือมีที่ที่บอกทำสนามกอล์ฟในเมืองกาญเขาได้มาอย่างถูกกฎหมายไหมฮะ
อย่างนี้ครับ เราได้ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคีแมนคือกลุ่มกรรมการบริษัทและคนใกล้ชิดนะครับซึ่งเราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่า ทรัพย์สินพวกนี้เนี่ย มีคนดูแล มีคนไปติดต่อซื้อมีคนไปครอบครอง เป็นกลุ่มคนซึ่งเราได้ออกหมายจับไว้ในคดีนี้นะครับ ในส่วนนี้เราได้รายงานไปทางปปงนะครับเราให้ทางป่าไม้ออกสอบสวนกลางเนี่ยในการตรวจสภาพทรัพย์สินและไปรายงานไปที่กรมที่ดินว่าทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับทางปปงได้ทราบและเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอาจจะดำเนินการทางแพ่งต่อไปด้วยนะครับ
เกาะเนี่ยฮะเกาะในทะเลเนี่ยเขาได้มาได้ยังไงอะพี่ เหตุจริง
คือคือโดยหลักการแล้วเนี่ยคือพวกที่กระทำความผิดเนี่ย มักจะมีการเคลื่อนย้ายเงินนะครับจากที่ผลกำไรต่างๆเพื่อไป ไปซื้ออาจจะใช้นอมินีบ้างเนี่ยเราตรวจพบว่าจากนอมินีต่างๆเนี่ยไปซื้อพวก ทรัพย์สินเช่น ที่ดินสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยซึ่งดูแล้วไม่มีรายได้ขึ้นมาที่จะเหมาะที่จะไปซื้อได้นะถือว่าอยู่ดีก็มีเงินเข้ามาแล้วไปซื้อใช้ชื่อตัวเองเนี่ยมันดูแล้วก็คือกระบวนการในการเคลื่อนย้ายเงินจากการร่วมการเล่นการพนันเนี่ยครับ มูลฐานเรื่องเอ่อมีเป็นความผิดมูลฐานเรื่องฟอกเงินอยู่แล้วนะครับ
ครับจากจากการตรวจสอบเบื้องเบื้องต้นนะครับเอ่อไอไอเกาะเนี้ยมีมีโฉนดนะครับมีโฉนดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถไปซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่าเงินที่ไปซื้อเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้จากการกระทำผิด ความผิดมูลฐานก็คือข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์นะครับ พอเป็นความผิดมูลฐานปั๊บเมื่อมีการเคลื่อนย้ายเงิน ก็จะเป็นข้อหาฟอกเงินนะครับ ก็เอาเงินเนี้ยไปไปซื้อทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรืออย่างอื่นนะครับ
พี่พี่กองเกาะอะไรเนี่ยครับที่ในภูเก็ต
เกาะอะไรเดี๋ยวให้ทาง
เกาะกูดครับมีพื้นที่ในเกาะกูดเจ็ดไร่
เกาะกูด ครับ
ใช่หรอเกาะ
ครับครับ
กอกูดกอกูด
เกาะกูด
เกาะกูดคือตราด
ตราด
อ๋อจังหวัดตราดอ๋อ
เกาะกูดจังหวัดตราดครับ คือคือตัวที่ดินเบื้องต้นยังไม่ได้มองว่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเงินที่เอาไปซื้อเนี่ย เป็นเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดครับ
มาเท่าไหร่ครับเกาะ <laughs> ผมสงสัยเรื่องเกาะมากเขาซื้อได้ยังไง
อ่าเนื้อที่เจ็ดไร่ในเกาะกูดตรงนั้นใช่ครับเจ็ดไร่ไม่ใช่ทั้งเกาะนะพี่ อ่าเจ็ดไร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
เราเราตรวจพบอยู่แล้วในการตั้งแต่การซื้อสวนทุเรียนนะครับมีคนที่เราออกหมายจับไว้เนี่ยมีการนำเงินไปจ่ายให้กับเจ้าของสวนทุเรียน พฤติการ ที่เกาะกูดที่ซื้อเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบล้าน ครับหนึ่งร้อยสิบล้านจากการตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบสภาพทรัพย์สินเบื้องต้นนะครับ
มีมีท่านใดอีกไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นบริษัทประกอบกิจการธุรกิจประเภทไหนครับ ทั้งหมดเจ็ดบริษัทที่ได้ตรวจตรวจสอบนะครับผมมีอะไรยังไงบ้าง
เขา ตั้งแต่อดีตมีบริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหกสิบเอ็ดบริษัท ปิดไปเยอะแล้วนะครับปัจจุบันมีประมาณยี่สิบบริษัท สารวัตรสัวถือ หุ้นทั้งหมดสิบเจ็ดบริษัทแต่มีบริษัทเป็นต่อโฮลดิ้งไปถือหุ้นอีกสิบเอ็ดบริษัท นะครับ สิบเอ็ดบริษัทแต่ละบริษัทถ้าถามผมว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมีตั้งแต่บริษัทรับแลกเงิน Exchange เป็นต่อ Exchange บริษัทอาริอุสอาริอุสเทคบริษัท พี ที Software เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมีตั้งแต่บริษัทรับแลกเงิน Exchange เป็นต่อ Exchange บริษัทอาริอุสอาริอุสเทคบริษัท พี ที Software เป็นเกี่ยวกับเรื่อง การทำกราฟิกนะครับการทำเกมนะครับการเชื่อมต่อข้อมูลบน iCloud นะครับแล้วก็ บริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องการรับแลกเงินนะครับซึ่งจากการตรวจสอบพบพยานหลักฐานซึ่งเราได้ดำเนินคดีเนี่ยเราเห็นความเชื่อมโยงว่าบริษัทเจ็ดบริษัทกลุ่มนี้ นะครับมีความเชื่อมโยง เกี่ยวกับมีการ ปิดบังวิธีการดำเนินการแต่แท้จริงแล้วเนื้อใน มีการลักลอบทำพนันออนไลน์ขายให้กับ กลุ่มคนนะครับ
ก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงก็อย่างบริษัทพวกซอฟต์แวร์ก็อาจจะเป็น เป็นส่วนต่อยอดมาจากการทำพนันออนไลน์ถูกไหมครับคือของเขาเนี่ยไม่ได้ทำพนันออนไลน์ธรรมดาเขาทำเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะครับก็คือ คือเขาสามารถทำแพลตแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับแล้วก็มีมีเกมพนันต่างๆ ให้เลือกในจำนวนมาก ใครที่จะมาซื้อแฟรนไชส์อยากทำการพนันก็จะมาซื้อจากเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนในการพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ต้องมีบริษัทที่มีคนที่มาทำเรื่องซอฟต์แวร์ให้เขาถูกไหมครับเพราะต้องสร้างแพลตฟอร์มต้องคอย service ลูกค้าต่างๆเพราะฉะนั้นบริษัทส่วนหนึ่งก็จะเป็นบริษัทที่เป็นด้านคอมพิวเตอร์เพื่อมา มาต่อยอดจากธุรกิจของเขานะครับอย่างในส่วน Exchange ก็อาจจะเป็นเรื่องของ การที่เอาไปใช้ต่อในการที่จะขยับเงินต่างๆให้มัน ไปต่อได้นะครับก็ก็เป็นผมมองว่าเป็นบริษัทที่เป็นธุรกิจต่อยอดนะครับ
เส้นทางการเงินของสารวัตรสัวครับมีแบบโอนเงินหรือว่ามีผู้ที่มีระดับสูงกว่าสารวัตรสัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมครับจากการขยายผลได้ขยายผลไปถึงหรือยังครับตอนนี้
ยังไม่พบครับ ยังไม่พบสารวัตรสัวเป็นหัวหน้าเครือข่าย
มีการโอนเงินให้ใครเลยใช่ไหม
ยังยังตรวจสอบไม่พบครับ
คือคือตอนนี้เรามองว่าสารวัตรสัวก็คือเป็นเจ้าของใหญ่ที่สุดโดยมีหุ้นส่วนอีกสามคนรวมเป็นสี่คนที่เป็นตัวหลักนะครับจากการสืบสวนในภาพรวมนะครับที่เหลือก็จะเป็นพนักงานเป็นนอมินีนะครับ
นิดนึงย้อนไปที่เกาะอีกนิดนึงครับยังติดใจอยู่ ทำไมเขาซื้อแค่ร้อยสิบล้านบาทตั้งเจ็ดไร่อะมันมันมีขั้นตอนอะไรยังไงถึงซื้อได้ ในราคาที่ <laughs> ไม่รู้ว่าคือส่วนตัวมันน่าจะ คือเกาะกลางทะเลอะครับ
คือคืออย่างนี้ครับอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงคือรูปเมื่อกี้คือเป็นรูปของเกาะกูดนะครับซึ่งมีเจ้าของหลายเจ้าเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ที่ดินที่กลุ่มผู้ต้องหาซื้อเนี่ยแค่เจ็ดไร่ไม่ไม่ใช่ทั้งเกาะ
กูดใช่ไหมครับที่
ในพื้นที่เกาะกูดซึ่งพื้นที่เกาะกูดเนี่ยมีโฉนดคนเป็นเจ้าของกัน จำนวนมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่า กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยซื้อไปแค่เจ็ดไร่นะครับก็เลยราคาแค่ร้อยสิบล้านนะครับเหมือนไปซื้อแปลงหนึ่งในในเกาะกูดแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ได้เอาเงินที่ได้จากการทำผิดเนี่ยไป ไปซื้อที่ดินหลายที่นะครับบางที่ก็หลายร้อยไร่บางที่ก็ทำสนามกอล์ฟบ้างทำรีสอร์ทบ้างทำสวนทุเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราขยายผลจากทรัพย์สิน ที่เขาได้มาจากการทำผิดเนี่ยแล้วก็เราก็พอไปเจอเราก็อายัดนะครับที่บอกว่าภาพรวมเราเราตอนนี้อายัดไป อายัดโบตัวยึดเนี่ยกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทครับก็เชื่อว่ายังมีที่ยังอายัดไม่ได้อีกจำนวนมากนะครับ
หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีงั้นขออนุญาตนะครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการแห่งชาติและคณะครับชมของกลางครับด้านขวาครับ เชิญครับ
ค่ะก็ขณะนี้นะคะท่านผบตรนะคะกำลัง เดินตรวจนะคะของกลางนะคะที่ทำการตรวจยึดมานะคะจากปฏิบัติการทั้งสี่ครั้งที่ผ่านมานะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็มีเป็นเป็นเพียงบางส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็น
พี่อยากดูข้างใน
ครับ
ในเพื่อ
ถ้าผมบริสุทธิ์
เอออยากอยากให้น้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเออพี่ผมไม่มีอะไรอยู่ในบ้าน ไม่ได้ไปมีส่วนร่วมอะไรนะ พี่ขอเข้าไปดูได้ไหม
มีอะไรเนี่ยหมายถึง
คือ
สมุดบัญชี
สมุดบัญชีแล้วพวกอะไรที่มันไปเปิดให้
เกี่ยวข้อง
ครับ
ขอดูนะ
นำนำ
นำให้นำค้นนำค้นไป
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ต้องไปส่ง
คือถ้าถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
ว่าไม่ไม่ได้
ผมไม่ได้ไปด้วย
โอเคถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องนะ ไม่คือไปดิต้องเพราะเรา
ไปเพราะ
มีตามหมายจับแล้ว
คนละส่วนกัน
คนละส่วน
อันนี้ของศาลอันนี้ของศาลแล้วศาลออกมาไอ้นี่
อันนี้เราจะ อะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องเราก็จะไม่ไม่ได้ดำเนินการเนาะ
ดูแล้ว
มีสมุดบัญชีสมุดบัญชีเลยนะ
สมุดบัญชีก็เขา
โอเคโอเคเราเป็นครับ ว่าคนด้านนอกก็ได้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับ
โทรศัพท์แล้วเหรอ
อ๋อ ปกติเราเสพไหม
ก็เมื่อก่อนเคย
เมื่อก่อนตอนนี้อ่ะตอนนี้
ตอนนี้หยุดเก็บมาครับ
อ๋อไม่มีแล้วนะ
ไม่
มีอะไรไหมอาวุธปืนอาวุธปืนอะไร
ไม่มี
ไม่มีนะ ไม่มี
มีหมายค้นของศาลอุบลนะครับ ที่แปดเก้าสองห้าวันที่สิบสองพฤษภานะครับ ให้ตรวจค้นวันที่สองศูนย์หก